โอเคนะครับ backup เราก็มาแล้ว น้องฝ่ายน้องแก้วมาแล้ว โอเค นกมาด้วยนะฮะ คิมมาอีกคน ผมว่าคันนี้ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงเสร็จ ใช่ปอน <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า VK30 บน Staria คันนี้เดี๋ยวติดตั้งออกมาแล้วจะสวยขนาดไหน แก้วยิ้มหวานที อ้าวใครอยู่ในกล้องก็อยู่ไปนะจ๊ะ ไม่ต้องหนีนะจ๊ะ ตอนนี้ก็สำหรับ Hyundai Staria นะครับ กระจกใหญ่มากนะฮะลูกค้าที่เลือกเป็น Hyundai เนี่ยก็ผมอยากแนะนำให้เลือกฟิล์มดีๆเลยนะครับ เพราะว่า กระจกใหญ่ขนาดนี้แสงเข้าเยอะนะครับ ฟิล์มไม่ดีร้อนแน่นอน นะฮะคันนี้พี่หมีเลือกเป็น VK30 รอบคัน นะครับ อยากได้ใสกลางๆ แล้วก็ป้องกันร้อนดีๆนะครับ ก็ใสมาก โอ้โห นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ท่านใดสนใจก็ ทักก็สอบถามกันเข้ามาได้ นะฮะ เป็นรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นสำหรับลูกค้า V-Kool นะครับสำหรับ VK30 ตอนนี้มีโปรในส่วนของ Motor Expo นะครับส่วนลด 9,000 บาทนะฮะท่านใดสนใจทัก inbox ด่วนเลย งบถึงไป V-Kool เถอะไหม V-Kool สวัสดีครับ